สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้มาฟังคำทำนายจากการเสี่ยงเซียมซีนะครับ ซึ่งเป็นการทำนายโดยการเสี่ยงเซียมซีให้กับทุกท่านนะครับ ซึ่งการเสี่ยงเซียมซีนี้เป็นการทำนายตั้งแต่วันที่ สิบหก เดือนกันยายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงวันที่ สามสิบ เดือนกันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ซึ่งก็เป็น วัน ครึ่ง เดือนหลังของเดือนกันยายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ซึ่งการเสี่ยงเซียมซีนี้ ก็เป็นแนวทางเพื่อประโยชน์แก่ทุกท่านในการ ปรับ ไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ เป็นข้อเตือนใจ เป็นแนวทางนะครับ เพื่อประโยชน์แก่ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะครับ ซึ่งการเสี่ยงเซียมซีนั้นก็จะเป็นการเสี่ยงเซียมซีโดยอ่านจากคำทำนายจากการตีความตามหมายเลขที่ ทุกท่านที่ได้เกิดประจำวันไหนนะครับ ท่านก็สามารถรับชมรับฟังกันได้นะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ ในเดือนต่อๆไปก็จะมีการทำนายโดยการเสี่ยงเซียมซีให้กับทุกท่านได้รับชมรับฟังกันเหมือนเช่นเคยนะครับ ขอทุกท่านเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ
สำหรับการเสี่ยงเซียมซีในการทำนายดวงชะตาชีวิตประจำวันสำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์นะครับสำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์ สามารถรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ ต่อไปท่านได้หมายเลขสองนะครับ หมายเลขสอง
ใบที่สอง เลขนำโชค หก เก้า สาม หก เก้า แปด ใบที่สองต้องกันเหมือนจันฉาย เปรียบเหมือนต้นพฤกษาเวลาตาย ต้องสาดสายน้ำค้างในกลางคืน บริสุทธิ์สดชื่นทุกสิ่งสรรพ จะทำการสิ่งใดพร้อมใจกัน ไม่นานวันคงสมอารมณ์หมาย ไปข้างหน้าว่าดีพาทีทาย คิดแยกย้ายแปรสถานไปไม่สู้ดี อยู่กับที่จะมีลาภ อเนกหลาย ถามถึงคนป่วยไข้ว่าได้คลาย
ถามถึงพวกพ้องพี่น้องต้องพบตรง ทั้งลูกหนี้ที่หนีหน้าจะมาสู่ แต่เนื้อคู่มิได้ชมประสงค์ ลาภอย่างอื่นทายตรงว่าดีเท่านี้เอย สำหรับการเสี่ยงเซียมซีท่านที่เกิดในวันอังคารนะครับ ในการทำนายชีวิตประจำวันดวงชะตาของท่านในวันอังคารนะครับ ในการเสี่ยงเซียมซีในครั้งนี้ท่านสามารถรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ ต่อไปท่านได้หมายเลขยี่สิบสองนะครับ หมายเลขยี่สิบสอง ใบที่ยี่สิบสองเลขนำโชค สามสี่ห้า สามสี่สาม ใบที่ยี่สิบสองว่าเลิศประเสริฐแสน จะตกถิ่นฐานใดไม่ขาดแคลน ข้อที่แค้นเคืองขุ่นไม่วุ่นวาย ผู้ใหญ่เป็นคู่ชุบอุปถัมภ์ จะแนะนำความสุขสิทธิสมหมาย ลาภจะมีเสมออยู่มิรู้วาย ล้วนสบายสวัสดีเป็นสีตัว ถามถึงเรื่องเนื้อคู่จะสู่สม ดังคารมว่าดีไม่มีชั่ว ถามสู้ความนั้นหนาก็อย่ากลัว ที่หมองมัวจะสว่างกระจ่างใจ ท่านเสี่ยงได้ใบนี้เป็นที่ชื่น ทุกวันคืนจะเปรมเกษมใส ดังเด็กอ่อนนอนเปลเขาเห่ไกว พี่เลี้ยงได้คอยพิทักษ์รักษาเอย สำหรับการเสี่ยงเซียมซีท่านที่เกิดในวันพุธนะครับ ในการทำนายชีวิตประจำวันดวงชะตาของท่านที่เกิดในวันพุธนะครับ ในการเสี่ยงเซียมซีขอท่านได้รับชมรับฟังกันได้เลยนะครับต่อไปท่านได้หมายเลขแปดนะครับ หมายเลขแปดใบที่แปดเลขนำโชค หกเจ็ดเก้า ใบที่แปดนี้ไซแม้นได้สม คงชื่นชมสุขีเป็นที่สอง เปรียบเหมือนต้นพฤกษามณฑาทอง รากแก้วต้องขาดไปอยู่ไม่ทน เวลานี้ก็แล้ง แม้นแบ่งรับ จงเปลี่ยนกลับย้ายที่จึงมีผล ถามของหายหายากลำบากตน ถามถึงคนเคียงคู่ไม่สู้ดี แม้นถามเรื่องเป็นความควรขามเข็ด ไม่สำเร็จสู้ยากต้องบากหนี ถามหาลาภเล่าไซร้ไม่สู้ดี อัญชลีตั้งใจใหม่เถิดเอย สำหรับการเสี่ยงเซียมซีสำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับ ในการทำนายดวงชีวิต ประจำวัน สำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัสสามารถรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ ท่านได้หมายเลขยี่สิบเจ็ดนะครับหมายเลขยี่สิบเจ็ด ใบที่ยี่สิบเจ็ด เลขนำโชค เก้าเจ็ดห้า ใบที่ยี่สิบเจ็ด ความว่า เพตราใหญ่ ซึ่งแล่นไปในมหาชลาสิน ขนบรรทุกสินค้าอยู่อาจิน ไม่หมดสิ้นมีสุขทุกคืนวัน ใครเสี่ยงได้ใบนี้ ว่าดีนัก ลาภนั้นจักเนืองนองเป็นของขวัญ จะค้าขายก็มีผลดีครัน อย่าได้พลันความคิดตามจิตปอง แม้นถามถึงหาชู้ เนื้อคู่สร้าง ประเสริฐอย่างแสนดีไม่มีสอง จะสมเนื้อสมรักสมศักดิ์ครอง ไม่มีหมองคงสุขทุกเวลา ถามคนเจ็บว่าคลายจะหายขาด ข้อวิวาทเรื่องเป็นความ ตามกล่าวหา เขาแพ้เราย่อยยับอับปรา เสี่ยงสาราใบนี้ดีนักเอย สำหรับการเสี่ยงเซียมซี ในการทำนาย ดวงชะตาชีวิตประจำวันของท่านที่เกิดในวันศุกร์นะครับของท่านที่เกิดในวันศุกร์ สามารถรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ ต่อไปท่านได้หมายเลขสิบเก้านะครับหมายเลขสิบเก้า ใบที่สิบเก้าเลขนำโชค สาม ห้า ใบที่สิบเก้ามีความสุขสิ้นทุกข์ร้อน ท่านสุนทรจริงจังดังว่าขาน จะปราดทุกข์ สุขใจให้เบิกบาน อยู่ทุกทิวาราตรีไม่มีเลือน จะหวังลาภอาบสมอารมณ์ปอง ทั้งคู่ครองดีกระไรใครจะเหมือน ลาภหรือคู่สู่แน่ไม่แชเชือน ในสามเดือนนิสัยไม่คลาดคลา แม้เป็นความก็จะชนะเขา ความของเราจะเป็นต่อในข้อหา ถามตามญาติลูกหนี้หนี พักตรา ขอทายว่าคงประสบพบยินดี จะสู่ถิ่นฐานใดไม่ตกอับ คนจะนับหน้าพร้อมน้อมศักดิ์ศรี ยิ่งแก่ตัวยิ่งเพิ่มเสริมความดี จบใบนี้ว่าประเสริฐเลิศนักแล
สำหรับการเสี่ยงเซียมซีเพื่อทำนาย ชีวิตดวงชะตาของท่านที่เกิดในวันเสาร์นะครับสำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์ สามารถรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ ต่อไปท่านได้หมายเลขห้านะครับ หมายเลขห้า
ใบที่ห้า เลขนำโชค ห้า สอง หก ใบที่ห้าว่าไว้ในอักษร ไม่มีใครทำร้ายให้จากจร อย่าทุกข์ร้อนไปเลยไม่เคยการ ถ้าแม้นรักมักได้ ควายของเขา ม้าของเราจะต้องพรากจากสถาน อุปมาของเก่า เขาบุราณ ดูอาการคนคบประจบประแจง แม้ถามหาเนื้อคู่ว่าอยู่ไกล ยังไม่ได้เหมือนจิตเร่งคิดแหนง ถามลูกหนี้หนีไปไม่ชี้แจง เสาะแสวง ยากจะพบประสบกัน ถามหาลาภนี้ไซร้ก็ได้ยาก ต้องลำบากทุกข์ร้อนจงผ่อนผัน แม้นถามบุตรสุดใจ ที่ในครรภ์ เลขห้านั้น ว่าหญิงแท้จริงเอย สำหรับ การเสี่ยงเซียมซีสำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับสำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ สามารถรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับสำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ ต่อไปท่านได้หมายเลขยี่สิบนะครับหมายเลขยี่สิบ
ใบที่ยี่สิบเลขนำโชค ห้าสี่หก ห้าเก้าหก ใบที่ยี่สิบนี้แจ้งแถลงไข ดังคนจรเดินป่าพนาลัย ลัดวิถีทางไกลในพนา ต้องโดนหนามเกี่ยวกีดขีดกลางกั้น แต่คงดั้นด้นไปได้ถูกท่า ไม่มากนัก หนามเหนี่ยวเกี่ยวกายา คงไคลคลา ลุสมอารมณ์ปอง ถามหาลาภว่าได้เหมือนใจคิด แต่ติดนิดอุปสรรคมักขัดข้อง จะเป็นปากเป็นเสียงเถียงประลอง แล้วคงต้องสมประสงค์ ตรงใจเรา แม้เป็นความมาถึงซึ่งโรงศาล ถ้าคิดอ่านดีแน่ไม่แพ้เขา ถามคนไข้ว่าหายคลายบรรเทา คู่นั้นเล่าแม้จะมีก็ดีเอย